เรายังไม่รู้เลยที่พักจะเป็นยังไง แต่ว่าน่าจะดีครับ เดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ เอ่อ ที่พักหายากมากครับ ตกลงจองแล้วใช่ไหม
จองค่ะโนราบุรี รีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
นี่ฮะ เราจองไปที่นี่นะครับ ไปดูครับว่าจะได้ไหมฮะที่พัก
ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาชั้นใต้ดินนะอุโมงค์นะครับ นั่งรถนะนั่งรถกอล์ฟมานี่ สุดยอดเลยสวยมากครับแนะนำแนะนำนะแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะฮะ
ตอนนี้เราก็ เอ่อเดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นเวลาสักประมาณเที่ยงคืนครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูเลยครับที่พักเป็นยังไง ห้องพักเรา ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยว เอ่อคืนนี้มืดแล้วนะฮะ ก็รีวิวอะไรไม่ได้มาก ก็เดี๋ยว ขอตัวไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารีวิวให้ดูนะครับ สวยๆเลย ที่นี่สวยจริง โอเคนะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผมก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ผมตื่นมาประมาณเก้าโมงนะครับไปกินข้าวกันครับตามมา
รถมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากัน
กำลังนั่งรถ มารับผู้โดยสารนะฮะ ถึงสถานีแล้ว ลอดอุโมงค์ครับ ถึงแล้วครับ
โอ้โหตื่นเช้ามาสดชื่นไหมบอย
สดชื่นครับ
ครับผมก็ถึงจะหลับดึกหน่อยแต่ก็ตื่นเช้ามาสดชื่นเนาะ
ใช
บรรยากาศช่วงเช้าเจ็ดโมงเห็นว่าตื่นมา
่
เป็นไงบ้าง
ตื่นมาตอนเช้าช่วงเจ็ดโมงยังไม่มีแดดนะฮะ
อ่าฮะ
แดดไม่แรงครับ
มากินข้าวกันก่อนหิวแล้วตอนนี้เก้าโมงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันไป
ใช่
เราต้องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ นี่
เปิบเกินไหมฮะ
แอลกอฮอล์ด้วย ต้องขอบอกเลยครับบรรยากาศยามเช้าวันแรกบนเกาะสมุยมันฟินจริงๆเลยครับสวยงามทั้งโรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทและบรรยากาศโดยรวมของเกาะครับ
ที่นี่เขาจะเสิร์ฟอาหารเป็น à la carte นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวก เบฟ ขนมปัง breakfast ต่างๆ
เมนูที่นี่ หลายอย่างมาก มีทั้งอเมริ American breakfast English tea แล้วก็อาหารไทย ไม่มีผลไม้ด้วย เออ then I I I want only pineapple and watermelon นี่นี่หนึ่งฝั่งคู่นู้นคู่นู้นเขาโยนกันแล้วเขาโยนกันแล้ว อ่ะให้ยืนกิน เห็นเปล่ากินข้าวต้มไหม อืม ตอนนี้เราได้ทานของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังต่อด้วยของหวา
Inner มามาคนนี้หน่อย
นมากมาก
ตอนนี้มาถึงที่พักนะครับ เมื่อคืนนี้มันมืดไปหน่อยนะ ก็อาจจะถ่ายไม่เห็นบรรยากาศ ก่อนอื่นไปดูที่พักก่อนนะฮะว่าสถานที่เป็นยังไงบ้างตามมาเลย ที่พักเนี่ยนะฮะมีเสน่ห์มากๆนะครับ นี่เข้าประตูมาดูด้านในเลยแล้วกัน มาดูครับ โอ้โห สวยงามมากนะ มาดูที่นอนก่อนเลย สิ่งแรก ที่นอนครับตั้งอยู่กลางห้องเลยนะ กลางห้องเลย ขนาดก็น่าจะอยู่ประมาณสองเมตรกว่าๆนิดๆนะครับ
Queen size ครับ
อ่าก็สวยนะ โอเคเลย แล้วก็มีโซฟาด้านข้างด้วยนะครับ มีโซฟาด้านข้างด้วย นั่งสบายเน่ เออดีอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วก็
ลองลองลองที่นอนหน่อยไหมฮะหนึ่งสอง
ที่นอนนิ่มครับ
นิ่มไหมฮะ
<laughs> อันนี้กระโจนเลย ผมผมอยากให้มาดูตรงนี้นิดนึง ผมชอบห้องนี้อย่างหนึ่งนะ คือห้องเนี้ยมัน control ด้วย ด้วยจุดจุดเดียว ตามหลักเราไปพักโรงแรมที่อื่นนะเราจะต้องมีสวิตช์ไฟข้างๆใช่ไหมฮะ แต่ตัวเนี้ยมัน control ด้วยจุดจุดเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ว่าแอร์นะครับ แอร์แล้วก็กดเปิดตัวนี้เลย ไฟเนี่ย กดทีเดียวดับทั้งห้อง หรือว่าเราจะเลือกแบบ เลือกเปิดมุมนั้นมุมนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเรากดเปิดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะติด ทั้งหมดเลยนะฮะ เราจะให้มันดับตรงไหนติดตรงไหนเราเลือกได้หมด ดีมากอ่ะ คือบางทีเรานอนอยู่เพลียๆไปเที่ยวมาเพลียๆเรากลับมาเราก็กด มันก็ไม่เหนื่อยนะ ไม่ต้องลุกจากที่นอนนะครับ ผมไปดูห้องน้ำนะ เมื่อคืนเมื่อคืนผมมาพักก่อนแล้ว เนี่ยเรามาพักกันแล้ว เมื่อคืนผมเห็นนะแฟนต้านั่งอยู่อย่างนี้ แล้วก็ <laughs> ซักผ้า แฟนต้าบอกอ่างซักผ้านะ ก็อ่างสวยงามใหญ่นะครับ แล้วก็มีมีทั้งฝักบัวด้วยนะ ขออนุญาตเข้าไป อยากให้เห็นแบบชัดๆอ่ะ อยากให้รีวิวให้ดูชัดๆ นี่ครับ น้ำอุ่นน้ำเย็นเปิดได้หมดเลยนะครับ ก็ดีมาก ใส่กลับเข้าที่เดิม ม่านก็ใช้ได้นะ อันนี้รีวิวไว้ให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ม่านใช้ได้ครับ นี่บางด้วย ใช้ได้ครับแล้วก็ ในโซนของฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ในโซนฝั่งนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้า มีอ c เซสซอรี่ให้เนี่ยค่อนข้างจะ ครบสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น มีดโกนหนวดหมวกคลุมผม cotton bud ครบเลยแล้วก็มีผ้าอะไรครบทุกอย่าง มีน้ำให้เราด้วยสำหรับจะแปรงฟันตรงนี้ก็ได้นะมีแก้วน้ำด้วยมีล้างมือตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่ะขวดแบบนี้ ขวดแบบนี้นะครับเขาจะมีทั้งครีมนวดนะครับก็คือแล้วก็มีอันนี้จะเป็นโลชั่นทาผิวแล้วก็มีสบู่ให้ด้วย นะมียาสระผมให้ด้วยครบอะครบทุกอย่างเลยอะจบอะมีอยู่สี่ขวดนะครับในห้องนี้ อาบน้ำฝักบัวมีด้านบนกับมีตัวเป็นฝักบัวที่เราสามารถยกอาบส่วนตัวได้มีกระจกกั้น เออดียอมรับดีชอบให้เกินห้าดาวอ่ะแต่ตรงนี้ให้เกินห้าดาวเลยแล้วก็มาดูในโซนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วก็เอ่อมีด้านนอกด้วยด้านนอกผมขอเปิดนิดนึง ไปดูด้านนอกกัน ด้านนอกเนี่ยเป็นระเบียงนะพอเวลาเราอาบน้ำแล้วเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะ เออมากับแฟนมาเปลี่ยนบรรยากาศด้านนอกมันก็ดี <laughs> เออนี่มีฝักบัวตรงนี้อาบน้ำล้างตัวก่อนให้เรียบนะครับ สงสัยใช่ไหมว่าล้างตัวทำไมใช่ไหม
อ่าฮะ
การล้างตัว ล้างตรงนี้ครับแล้วเราจะเดินไปตรงนี้ มาดูตรงนี้ ออกมาเราจะมาตรงระเบียงด้านนอกเปิดออกมานะ ปึ๊บนะครับจะเป็นที่รูดอย่างนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะห้องเนี้ยเขาจะมีความคลาสสิกคือเตียงอยู่นี่ ปลายเตียงนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นแบบพอเราเปิดออกมานะ ป๊าบ นี่ นี่ครับสระน้ำเล่นน้ำส่วนตัวเลยบ่อน้ำจืดมองทะเลน้ำเค็ม แล้วมันมันมันคลาสสิกมากกับห้องเนี้ยอีกห้องนึงมันจะมีบ้านบังอยู่ แต่ห้องเนี้ยไม่มีอะไรบังเลยแล้วก็มอง ไปได้กว้างมาก แล้วความพิเศษของตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือประตูครับ ประตูเนี้ย พอเวลาเราเปิดนะพอเวลาเราเปิดแอร์จะหยุดทำงานครับแต่ถ้าเราปิดปุ๊บ แอร์จะทำงานอัตโนมัติเออมันเป็นข้อดีอะคือแบบเราไม่ต้องมากดรีโมทอะไรอย่างเงี้ยมันอัตโนมัติหมดอะครับชอบตรงนี้เลย ระเบียงก็มีเก้าอี้ให้สองตัวฝั่งนี้นะเล่นน้ำได้มันจะมีปุ่มตรงนี้ นี่นะครับ เปิดปิดนะบางคนแบบปวดหลังไงผมคนหนึ่งก็ปวดหลังเนี้ยก็จะมาปุ๊บก็จะกด แล้วก็ลงไปนั่งตรงนี้ให้น้ำมันดันแล้วก็เล่นน้ำนะครับก็จะมีน้ำเกยไปถึงระเบียงด้านนอกเลยแล้วก็สามารถไปเกาะไปก่ายตรงนั้นได้เดี๋ยวเราจะเอาวิดีโอตอนเราเล่นน้ำให้ดูส่วนมุมนี้นะครับสำหรับท่านใดอยากจะนอนเอ่อดูพระอาทิตย์ตกหรือว่าดูแบบ พระจันทร์กลางคืนอะไรเงี้ยโอ้โหคลาสสิกนะ แล้วก็นั่งจิบไวน์บางๆเนาะบ่อเนี่ยผมให้นะตอนที่ผมเล่นเล่นเล่นไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบถึงไหล่ผมอะอย่างน้อยๆก็ประมาณสักเมตรสามสิบได้ถ้าเรามายืนอยู่ตรงระเบียงตรงนี้นะครับเราจะเห็น โซนสระน้ำด้านล่างอีกโซนหนึ่งซึ่งโซนนั้นน่ะจะเป็นแบบเล่นรวมอะใครจะไปเล่นก็ได้มีแบบมีจุดนั่ง
สวยมาก อือฮึ
คือลองนึกนะแบบว่า นั่งชิลๆจิบถ่ายรูปสวยๆ art ๆนะ
มีบาร์ด้วย
ข้างล่างฟินเดี๋ยวเราตอนเย็นเราถ่ายรอบไหม เนาะบอยเนาะตรงนี้นะครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ
แต่ตอนเนี้ยแน่ๆเลย ขอตัวไปเล่นน้ำกันก่อนดีป่ะ มีเรื่องแปลกใจอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเครื่องอะไรสงสัยมากเลยบอยวันนี้ไอ้นี่มันคืออะไรอะพี่สงสัยมันอยู่ในห้องเนี่ย
อ๋อ มันเป็นกาแฟ กาแฟที่เอาไว้ใช้กับเครื่องตัวนี้อืม
มีกาแฟมี coffee cream มีโอ้ยอะไรหลายอย่างเลย
อ่าฮะ
นี่มันหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะเครื่องเนี่ยเราว่ามองจากลักษณะนะจะมองจากลักษณะตรงนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเข้าข้างอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้
ใส่หยอดแคปซูลไปเลย
สองอันป่ะ
เออว่ะสองอันมันอ่ะ
อันเดียวอันเดียวแน่แล้วลองดูนะครับแล้วก็
มันเป็น dark เป็น dark ใช่ไหมที่หยอดไปเมื่อกี้เป็น dark coffee ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ อ่ะลงแล้ว อ๋อเขาจะกดจะมีเสียงแก๊กๆด้วยนะ
ใช่ใช่ กดตึ๊บไปเลยนั่นแหละ
เออ แล้ว
น่าจะเป็นระดับน้ำที่เราจะต้องการ
อ๋อระดับน้ำอันนี้เป็นระดับน้ำดูนะฮะดูระดับน้ำเห็นไหมอันนี้มันจะน้อยหน่อยอันนี้มันจะเยอะหน่อยน่าจะนะ
เราก็ อ่ะ ลองกดดู ปึ๊บไฟติดแล้ว
เฮ้ยมีไฟติด รอดูครับ
ดูสิ
อ๋อ
อ๋อ มันค่อยๆออกมาแบบนี้
คือแบบว่า เสียเวลาแป๊บหนึ่งแต่ก็มาลองดูครับ
กาแฟแรงดัน ใช้แรงดันเป็นตัวขับ ขับ กาแฟออกมา
ได้แค่นี้เหรอหรือหรือมันจะมีน้ำอีก
ไหนลองเขย่ามันออกมาสิ มีน้ำอีกไหม
มันน่าจะแบบแค่นี้มั้ง อ่ะอันนี้ปุ่มนี้นะปุ่มนี้ปุ่มฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราอีกปุ่มหนึ่งอ่ะโอเค ได้ประมาณครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกแก้วหนึ่ง
อันนี้ระดับน้ำที่เรากดนี่คือระดับน้ำ
ใส่
เยอะนะ
เอางั้นออก แล้วมันไปไหนอ่ะทีเนี้ยมันจะเอาไปทิ้งเหรอ
ไม่ เราต้อง เราต้อง มันต้องเอาออกมา นี่
อุ้ย ร้อน
มันดูดอะ
ร้อนมันก็น่าจะดูดแล้วมันทำงานกันนะ
<laughs>
มันก็น่าจะดูดอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันหายไปแล้วเหรอ
มันหายไปแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน บ้านนอกเข้ากรุงนะ มันไปแล้วอ๋อมันไปอยู่ข้างล่างอ๋อเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บนี่นี่นี่มันน่าจะตรงนี้
อ่า
นี่
ใช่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 
นี่ นี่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 อ๋อมันเจาะเป็นรูๆอย่างเงี้ยบอย
เออว่ะอุ้ยใช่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 
เห็นป่ะรูมันอุ้ยอุ้ย รูมันจะเยอะๆอย่างเงี้ยนะ dark นะมาดูว่า dark เป็นไงนี่นะ
Dark coffee
dark coffee ใส่ครับ ฟึบ ปิด อ่ะแก้ว เออแบบว่าไม่รู้กันทั้งคู่อ่ะ
ใช่ลองฮะลองลอง
อันนี้กดแบบตัวนี้นะ แล้วกดไปเลยป่ะ
กดไปเลยครับปล่อย อ่าไฟติดละ
โอเค
รอให้มันทำงาน
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เฮ้ยนี้ไหลเร็วอ่ะ
เฮ้ยโหดูเออ
เฮ้ยเอาแค่นี้จริงอะดิ
ได้แล้วคิมี่
หลังจากทานอาหารที่ร้านส้มตำเจ๊ปากแดงเสร็จนะครับผมเราก็กลับมาที่พักเพื่อที่จะมาเล่นน้ำในช่วงเย็นที่โนราบุรีรีสอร์ทครับขอบอกว่าอยากเล่นน้ำทะเลมากก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนที่สำคัญนะต้องกระโดดน้ำที่สระส่วนตัวเราด้วย หลังจากที่เล่นน้ำในห้องเสร็จเราก็มาต่อด้วยน้ำเค็มเลยครับโอ้โหขอบอกเลยนะฮะเดินลงมาเนี่ยบรรยากาศสวยมากฟินสุดๆถ่ายรูปก็ดูดีโขดหินก็ไม่คมเท่าไหร่นะ ที่สำคัญครับมุมไหนก็ถ่ายรูปสวยไปหมดเลยมีรูปเอาไว้อัพ ไอ จี และ Facebook เหลือเฟือเลยรอบนี้นะครับ ช่วงที่ทีมงานเราไปเที่ยวกันตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยหลังโควิดนะครับคนก็ยังเที่ยวกันน้อยอยู่ก็ถือว่าเราไปเที่ยวแบบส่วนตัวส่วนตัวในราคาเบาๆจริงๆครับ
ครับ เสร็จจากการเล่นน้ำข้างล่างนะฮะสระสระสระใหญ่ ตอนนี้ก็มืดแล้ว แล้วก็เวลาเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็มาชำระล้างร่างกายตรงนี้นะฮะ มาล้างตัวฮะ ล้างตัวตรงนี้ ลงเสร็จก็จะมีผ้าสำรองไว้ให้ตรงนี้นะฮะ ใครที่ไม่ได้เอาผ้าลงมาจาก จากห้องพักก็เอามาใช้ตรงนี้ได้ นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของ ประตูนี้เปิดไว้อย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
วันนี้เช้านี้ยี่สิบสองแล้ว
ใช่วันสุดท้ายแล้วฮะ
ใช่ครับ
กำลังจะ say bye bye ที่เกาะสมุยไปหาไอ้ไข่กันค่ะ
ใช่แต่การเดินทางก็ใช้กินเวลานิดนึงเพราะเราต้องข้ามฟากไปชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ขับรถอีกชั่วโมงครึ่ง
ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าจากจากที่เราประมาณเราชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเราจากสนามบิน
ชั่วโมงหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
มาที่สมุทรที่
อืมอันนี้ครึ่งทาง
ใช่ครึ่งทาง
ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งหลังจากนี้
ประมาณนั้นค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันที่วัดไอ้ไข่
แล้วก็วันนี้เราก็จะนำกฐิน
ใช่
อืม
ไปถวายที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่
อ่ะใช่
รถมารอแล้ว
วันนี้ก็ bye bye กับโนรา
บุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
บุรี ใช่ครับผม bye bye แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดไข่เจดีย์ครับ ต้องขอขอบคุณโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปามากๆครับ โอ้โห ที่พักประทับใจจริงๆ บริการดีมากๆ อาหารก็อร่อยนะครับ เราไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนจากโนราบุรีรีสอร์ทนะครับ เราเอาคลิปนี้มาลงเพราะเราประทับใจที่นี่จริงๆครับ ส่วนราคาที่พักที่หลายท่านอยากรู้จากราคาปกติ สองหมื่น กว่าบาทครับ เรามาพักช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดครับ ราคาที่พักอยู่แค่หลักพันกลางๆต่อคืนเท่านั้นครับ มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆ กับพวกเราเด็กวัดพาตะลุย by Boundary อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ